ถ้ามีเพื่อน เราต้องคุยคนเดียว อยู่คนเดียวเพียงลำพัง จะมีเพื่อนไว้ทำไม
เฮียเอ้ยอยากมีคนรู้จักสักคนเว้ย สวัสดีนาย ตอนนี้นี่เพื่อนสนิทนะโอ้
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
เดี๋ยวก่อนนะ แก นาย มึง เป็นใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร
อะไรของมันวะ
สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไหรเท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กั
อุ้ยมาได้ไงอ่ะ
น
เรื่องที่แกบอกว่าจะเป็นเพื่อนกับเราอ่ะ เราตกลงนะ
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุข
เพราะนั้นเราสองคนไม่ต้องรู้จักกันดีกว่า
ทำไมอ่ะ
แล้วแกบอกเองไม่ใช่หรอแล้วทำอะไรก็ไม่มีใครว่าไม่รู้จัก
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
ถ้างั้นก็พรุ่งนี้ไปเที่ยวกันไหม
ใจแค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่
เพราะเราเป็นเพื่อนกันอ่ะ มีอะไรพูดได้นะ เราไม่โกรธ
จริงเหรอ ไม่กดจริงเหรอ
อืม จริง
ไม่แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
จริง เราไม่โกรธ
ซกมก อีเพื่อนไม่รัก อีปลวก
ถ้าไม่มีเงินอ่ะ เราจะพาไปไปหาเงิน โอเคป่ะ
ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเองไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เป็นวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
แกจะสนิทกับอัวได้ยังไง ชื่ออัวก็ยังไม่รู้จักเลย
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราสนิทกันได้ยังไง แต่ออยรู้แต่ว่าเวลาคุยกับแกมันก็มีความสุขกับพอ
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม
เฮ้ยแกเคยไหมสนิทกับใครโดยที่ไม่รู้จักชื่ออะ
อย่าบอกนะว่าแกสนิทกับมันแล้วอ่ะ อีใจง่าย อีใช้ร่างกายเปลือง
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
เฮ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
อะไร
ใครอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยป้า
ตายแล้วว่ะ
ดับอนาถนักเรียนเง่า ตกท่อน้ำทิ้งอ่ะ โคตรโง่ชิบเป่งเลย
ยินดีที่รู้จักนะ
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว